เปิดมีด คุณผู้ชมปลาก็สุกแล้วนะครับ
หอมมากครับทุกคน
มีผักหลายอย่างค่ะ เจียดหนุ่มแม่
เจียดนะแม่
จะไงนี่เอา
สวัสดีครับผมอ้ำ KSM
เฟิร์สครับ ชิปครับ เวลครับ
สวัสดีครับผม โอกระเจียวหวานครับ ไปทำงานก่อนครับ
จะหวานสักแค่ไหนตู ไม่ใช่ข้าวและเค็มหมด ครับทุกคนคลิปนี้ผมจะมาทำปลานึ่งนะครับ นี่ครับเป็นปลานิลครับตัวใหญ่ๆเลยครับนี่ แล้วก็ ผักครับจะหนักจะเต็มนะครับสองถาดเลยนะครับนี่ หม้ออันเดียวพอหรือเปล่านะครับ ก็มาดูกันนะครับว่าจะอร่อยแซ่บแค่ไหนพี่กิ๊กก็ได้เอาใบตะไคร้ยัดเข้าไปในท้องปลาแล้วครับ
ปรุง
เฟม
ตามด้วยใบมะกรูดครับ
ใครบอก
นิ่ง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 
จากนั้นเอาเกลือผสมนิดหน่อย
ตามด้วยซีอิ๊วขาวครับ ใส่ผักลงไปต้มไปนึ่งเลยครับ
Okay.
ผักอะไรเนี่ย
ผักกวางตุ้งผักกาดขาว ผักมาเป็นสวนเลยทีนี้
<laughs> ใส่จะผักก็เต็มหม้อแล้วครับเนี่ย
ดอกหอม โอ้โหปลาจะนึ่งตรงไหนเนี่ย ยังไม่ใส่ดอกแคอีกนะไหนจะถั่วอีก อ่ะ ปลาไว้ใส่ทีหลังค่ะ
ตัวฝักยาวครับ
ดอกแค
แม่มันจะตกนู่นนั่น
อ้าวปลาจะนึ่งตรงไหนล่ะทีนี้
<laughs>
อืมต่อไปก็ใส่ปลาไปเลยนะคะเดี๋ยวปลาก็สุกเอง อืม
ไม่มีอะไรจะพูดครับทุกคน เฮ้ยชื่ออะไร แนะนำตัวก่อนเอง เร็ว ฮะเป็นอะไรของเองเนี่ย เลยมานั่งบื้ออยู่ทำไม เอออะไรของมันวะ เนาะเปิดเนาะ เปิดรักใคร
กันแม่
รักใครอีก
กันแม่
เฮ้ย
มีพริกหอมแดง แล้วก็กระเทียม
มะเขือเทศด้วยครับ
มะเขือเทศ
เป็นน้ำจิ้ม
ผงชูรส
ชื่ออะไรนะน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มแจ่ว
ก็บี้ให้มันละเอียด ให้มันเข้ากัน
อายิโนโมโตะใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อยเพราะฉะนั้นจั๊วเข้าไปคุณผู้ชม
เอาที่สบายใจแล้วกันครับ
น้ำปลาสักหน่อยนึง น้ำปลาร้าไม่ใช่ผู้สนับสนุนนะ
ไม่ใช่สปอนเซอร์
ถ้ากลิ่นทะลุจอได้นี่ เอฟ ซี คงจะแบบหืมปลาร้า เปิดมีดคุณผู้ชมปลาก็สุกแล้วนะครับ
ไก่ไหม
หอมมากครับทุกคน
จั๊วเลยครับคุณผู้ชม อือหือ อือหือ
ปลาขึ้นมา
ปลา
ปลาหายไปไหนแล้ว
ปลาขึ้นมา
ปลาโดนผัก
ปลาขึ้นมา
กลบหมดแล้วครับทุกคน เหลือแต่ผักปลาหาย นี่ครับทุกคนน้ำพริก หอมมากครับ ผักกับปลาก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ ก็ไปเริ่มกินกันเลยครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ มามากินปลานึ่งกันค่ะ
ลองดู
นะครับทุกคน
มีผักหลายอย่างค่ะ
เจียดหนูแม่
เจ็ดนะแม่
จะไงนี่เอา
เองจะดันเข้าไปทำไมพี่จะตักข้าวให้
คือหางเวียนแก เที่ยงหมอเกต เรียนปรับเฟรม อ่าเปิดนับภูมิ
นะครับ ผักกับน้ำพริกครับ
ไงนี่เอา
เข้ากันได้ดีครับทุกคน
Okay.
นี่ค่ะน้ำพริก ต้องได้เยอะๆถึงอร่อย
กินข้าวตามทีหลังครับ
กินกับมือถึงจะอร่อย
จะมือผมสั้นนิ้วสั้นก็เลยต้องใช้ช้อนครับ
ยังไง จะไงเนี่ยเอา มาเด้อกินข้าว เน้นผักกับ น้ำจิ้มมันจะอร่อยน้ำพริก
น้ำจิ้มแจ่ว
น้ำจิ้มแจ่ว
นะครับมีปลาส้มของน้องจิ๊บนะครับเนี่ยเอามาจากบ้านน้องจิ๊บครับ อือปลาส้มก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
โอ้ กินพริกน้อยๆแบบ
ด้วยแต่
อะไรคิดไม่กินผัก ผักอร่อย มันแค่ตัวเอาหลักแต่ที่ตู้จ้ะ
แซ่บมากครับทุกคน
อืม เต็มปากเต็มคำจนพูดไม่ออก ผักหลายอย่าง ใส่หลายอย่างจริงอร่อยปุ๊ ดอกเคน อืมคือ
ให้ใส่หลายอย่าง ลืมมาหลายอย่าง แต่ใส่ไม่หมด
อร่อยไหมน้องจิ๊บ อืม
ผักตัวหนึ่งปลา
ปลาตัวหนึ่ง
ปลาตัวหนึ่ง
พูดก็ผิดอีก
ผักตั้งหลายอย่าง
ผักตัวหนึ่ง ปักสองตัว ยาตัวหนึ่ง
อืมน้องจิ๊บแถมข้าวแล้วครับคุณผู้ชม
รู้ รู้จักมาทันอีกเนาะเฟรม
อือหือยายเนี่ยกินแต่ผักเลยนะยาย ไม่กินปลาเลย
อืม อืมกินแต่ผัก อืม กินแล้ว อืม กินแต่มดตีนะ
อเบน
น้องจิ๊บ ข้าวสองจานออกแล้ว แล้วแต่ยายมันกินผัก ลืมแถมข้าว
ครับ สำหรับปลานึ่งนี้อร่อยแซ่บมากๆครับ อร่อยไหมเฟรม
อะไรครับ
<laughs> อะไรของเองนะ ก็สำหรับคลิปนี้ขอลากันไปเพียงแค่นี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย ขอบคุณครับ